EU แตกระส่ำสามชาติยุโรป รุมสกรัมสหรัฐและนอร์เวย์ ขายก๊าซแพง สิบ เท่า โยนบาปรัสเซียอยู่เบื้องหลังม็อบพลังงาน ทำประชาชนยิ่งเดือด จากกรณีที่นายโรเบิร์ต ฮาเบก รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจของเยอรมนี จากพรรคกรีนร่วมรัฐบาลมีการโวยกล่าวหาสหรัฐและสหภาพยุโรปในราคาน้ำมันที่สูงเกินจริง ทั้งที่ควรจะแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากกว่านี้ ราคาก๊าซเหลว แอล เอ็น จี ได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากซัพพลายเออร์และชาติที่อ้างเป็นมิตร กระทำต่อเยอรมนีในตลาดเชื้อเพลิงอย่างไร้ยางอาย ล่าสุดทางด้านของ Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่ชาติยุโรปเปิดแนวรบใหม่ งัดข้อกันเอง ชนสหรัฐและนอร์เวย์ ห้ามขายก๊าซแพงกว่ารัสเซีย โดยอ้างอิงจาก เอ เอฟ พี และรอยเตอร์ ระบุเนื้อหาบางช่วงว่า สวีเดนชาติที่ยื่นใบสมัครเข้าร่วมกลุ่มสงครามนาโตและเกรงใจสหรัฐ อังกฤษได้มีการรับมอบเป็นประธานการสอบสวน และยอมรับว่ามีชาติมหาอำนาจอยู่เบื้องหลังเหตุวินาศกรรมท่อก๊าซรัสเซียนี้ โดยมีกรรมการสอบสวนร่วมสองชาติ คือนอร์เวย์ชาตินาโตโปรสหรัฐแน่วแน่มาอย่างยาวนาน เพราะร่วมมือกับสหรัฐผลิตและดันราคาก๊าซในยุโรปแพงขึ้น สิบ เท่า ได้ประโยชน์จากการขายก๊าซในยุโรปเพิ่มมากขึ้น วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสอง บรรดาผู้นำสหภาพยุโรปจะประชุมกันที่กรุงปราก สาธารณรัฐเช็ก ที่กำลังมีกองทัพปลดแอกประชาชนชาวเช็ก ก่อม็อบขย่มรัฐบาลอย่างหนักจนร่อแร่ จากปัญหาพลังงานแพง โดยรัฐบาลเช็กแถลงกล่าวหาบรรดาม็อบว่ามีรัสเซียอยู่เบื้องหลัง ยิ่งทำให้เหมือนราดน้ำมันบนกองไฟ สร้างความโกรธเดือดดาลให้กับประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆ ไม่พอใจกับรัฐบาลหนักกว่าเดิมขึ้นไปอีก นางเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยน ชาวเยอรมนี โปรสหรัฐ ประธานคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรป ได้ขอให้ผู้นำสหภาพยุโรปกำหนดเพดานราคาน้ำมันอีกครั้ง เพื่อพยายามที่จะจำกัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานในยุโรปที่พุ่งสูงขึ้น เธอส่งหนังสือถึงผู้นำของกลุ่มประเทศสมาชิก ยี่สิบเจ็ด ประเทศระบุว่า เราควรพิจารณาการจำกัดราคาน้ำมันที่ Destination Transfer Facility หรือว่า ที ที เอฟ ซึ่งเป็นจุดซื้อขายเสมือนจริงที่ยังคงรักษาซัพพลายก๊าซไปยังยุโรปและไปยังประเทศสมาชิกทั้งหมด แต่ราคาตาม ที ที เอฟ กำหนดเกณฑ์มาตรฐานคำนวณจากการส่งก๊าซ แอล เอ็น จี รัสเซียและนอร์เวย์ผ่านท่อส่งก๊าซเพียงอย่างเดียว ไม่ได้คำนวณก๊าซเหลว แอล เอ็น จี ที่ส่งทางเรือจากสหรัฐและจีนที่รับจากรัสเซียมาขายต่อยุโรป นางฟอนเดอร์เลเยนจึงต้องการกำหนดเพดานราคาก๊าซ แอล เอ็น จี เพิ่มขึ้นเพื่อเอาใจสหรัฐผู้ส่งก๊าซรายใหญ่ และก็เป็นผู้ผูกขาดในขณะนี้ แต่ผู้นำในสหภาพยุโรปกังวลว่าการจำกัดราคาก๊าซสหรัฐจะทำให้คนใช้พลังงานมากขึ้น และพลังงานลดน้อยลงเร็วไปอีก และต้องการกำหนดราคาก๊าซที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า ประธานคณะกรรมาธิการ EU ยืนยันว่าต้องซื้อก๊าซ แอล เอ็น จี ราคาแพงจากพันธมิตรที่เชื่อถือได้คือสหรัฐ ส่วนก๊าซราคาถูกมาจากรัสเซียนั้นไม่ควรซื้ออีก ด้านเทอร์เจ แอสแลนด์ รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของนอร์เวย์ผู้ผลิตและขายก๊าซที่ได้ประโยชน์มากที่สุดจากท่อก๊าซนอร์ดสตรีมถูกก่อวินาศกรรมกลายเป็นซัพพลายเออร์ก๊าซรายใหญ่ที่สุดของสหภาพยุโรปแทนที่รัสเซีย แต่ปริมาณก๊าซสำรองมีน้อยมียั่งยืน ต่างจากก๊าซสำรองรัสเซียที่มีมากและขุดเจาะเพิ่มได้เรื่อยๆ นอร์เวย์แสดงความไม่เห็นด้วยที่จะจำกัดเพดานราคาก๊าซที่ตนและสหรัฐขายให้กับยุโรปลดราคาลดลง อ้างว่าจะทำให้สถานการณ์แย่ลงกว่านี้ ราคาที่ตกต่ำจะทำให้ชาวยุโรปมีชีวิตสะดวกสบายเหมือนก่อน ใช้พลังงานกันมากขึ้นจนนอร์เวย์ส่งมอบก๊าซได้ไม่ทัน และสต็อกสำรองน้อยลง จึงต้องการที่จะขายก๊าซในราคาแพงกว่ารัสเซีย สิบ เท่าต่อไป ประธานคณะกรรมาธิการ EU มีการเยาะเย้ยนโยบาย Go It Alone ของรัฐบาลเยอรมนี ชาติตนเองที่ประกาศแพ็กเกจทุ่มเงิน สองแสนล้านยูโร หรือว่า เจ็ดจุดสี่สอง ล้านล้านบาท จนเงินทุนสำรองระหว่างประเทศแทบเกลี้ยง เพื่อบรรเทาทุกข์จากวิกฤตพลังงานขาดแคลน เธอระบุประมาณว่านโยบายตำน้ำพริกละลายแม่น้ำของเยอรมนีจะเกิดการแตกแยกอย่างรุนแรงใน EU เราต้องการความเป็นหนึ่งเดียวของยุโรป การเอาตัวรอดชาติเดียว จะบิดเบือนราคาพลังงานในตลาดที่สหรัฐและนอร์เวย์ครอบครอง ซึ่งในกลุ่ม EU ตอนนี้มี สาม แกนนำคือ เยอรมนี เดนมาร์ก และเนเธอร์แลนด์ ยืนยันไม่เห็นด้วยกับการกำหนดเพดานราคาพลังงานก๊าซและน้ำมันจากสหรัฐ นอร์เวย์ เพราะจะนำไปสู่ซัพพลายสินค้าที่ลดน้อยลง ผู้ขายก็จะไม่ง้อและมองหาตลาดที่มีกำไรมากขึ้นที่อื่น แบบที่รัสเซียเคยทำมาแล้วในการย้ายทิศทางการส่งออกพลังงานไปเอเชีย ตะวันออกกลาง และแอฟริกา
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด สองร้อยหกสิบ กรัม ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ ห้า กล่องแถม หนึ่ง กล่องทันทีในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม รีบโทรมาเลยนะคะ